ยังไงกันคู่นี้แพทณปภาประกาศโสด แฟนหนุ่มตำรวจหอบดอกไม้ง้อ ก่อนหน้านี้พิธีกรสาวแพทณปภา มีการออกมาโพสต์รูปภาพเช็คอินพัทยา ด้วยชุดสีแดงแบบสุดแซ่บพร้อมแคปชั่นสีไม่แดง ไม่มีแรงเดินแฮชแท็กจะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อน ด้านนาบหลานรักได้เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ดังกล่าวไว้ว่ามีแฟนหรือยัง ซึ่งเจ้าตัวได้ตอบกลับไปทันทีว่าโสดล่าสุดแพทณปภาได้มีการโพสต์คลิปผ่านทางอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นว่าผมไม่สั้นแต่ผมโสดครับ ทำเอาหลายๆคนอดจะสงสัยไม่ได้ว่าเพิ่งงอนง้อคืนดีกับแฟนหนุ่มตำรวจไป ตอนนี้เจ้าตัวโสดอีกแล้วจริงดิ ด้านแฟนหนุ่มเคลื่อนไหวทันที มีการโพสต์ภาพช่อดอกไม้ระบุข้อความว่า 1 กุมภาพันธ์ 2565 พร้อมอีโมจิรูปหัวใจและรูปยกมือไหว้แท็กหาแฟนสาว